สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับช่องวัวบ้านๆนะคะ วันนี้ก็พาทุกท่านมาชมวัวฝูงที่อยู่ใกล้ๆคอกเจ้าของช่องอะนะคะเอ่ออ่าเดี๋ยวนะคะ ค่ะก็จะเป็นน้าที่รู้จักกันนะคะ ที่เลี้ยงอยู่บริเวณหลังโตโยต้านี้ก็หลายสิบปีแล้วนะคะ หลายสิบปีแล้ว แต่ทีนี้ก็เดี๋ยววันนี้มาพาทุกท่านมาชมวิธีการเลี้ยงนะคะ ช่วงนี้เจ้าของคอกแต่ละคอกก็ไม่มีใครอยู่นะคะ ก็จะไปเกี่ยวข้าวกันเนาะก็พาทุกท่านมารับชม ซึ่งคอกวัวคอกนี้นะคะ จะไม่มีคอกให้อยู่ ไม่มีรางอาหารให้กินนะคะ ไม่มีรางฟาง ไม่ได้ให้กินอาหารเสริมนะคะ แต่เจ้าของเขาจะผูกไว้ตามพื้นที่บริเวณรอบๆแถวๆนี้นะคะ ใกล้ๆบ้านนะคะ ก็จะเลี้ยงแบบนี้เลยนะคะเอ่อถ้าถามหาคอกที่หลับที่นอนของวัวอยู่ตรงไหนก็ตามป่าตามบริเวณพื้นที่ที่เขาล่ามที่เขาผูกวัวไว้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะอยู่ตามใต้ต้นไม้ต่างๆนะคะ หน้าฝนหน้าร้อน หน้าหนาวก็จะอยู่แบบนี้นะคะ จะอยู่แบบนี้เลยนะคะ ไม่มีให้หลบฝนอ่าเป็นหลังคาอะไรต่างๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็เรื่องของต้นทุนของคอกนี้ ไม่มีเลยค่ะท่านผู้ชม อาจจะว่าไม่มีเลยก็ไม่ได้เนาะเป็นต้นทุนที่ ที่เขาต้องต้องเสียอยู่แล้วก็คือเรื่องของการผสมเทียมนะคะ แล้วก็คอกนี้นะเจ้าของเจ้าของวัวเนี่ย แกจะใช้วิธีการผสมเทียมนะคะ ผสมเทียมก็จะเน้นในส่วนของพันธุ์ชาโลเล่นะคะชาโลเล่แล้วก็ล่าสุดที่แกปล่อยวัวผู้สองตัวไปเมื่อเมื่อวันก่อนนะคะ เป็นตัวผู้ตัวใหญ่อ่าก็อายุประมาณสักสองปีหน่อยๆนะคะ อีกตัวหนึ่งก็ประมาณปีเศษๆนะคะสองตัวก็ปล่อยไปที่ปิดไปที่เจ็ดหมื่นสี่นะคะเจ็ดหมื่นสี่เพราะว่าวัวมันตัวอ้วนตัวโตมากนะคะ ตัวอ้วนตัวโตก็วิธีการเลี้ยงของเขานะคะท่านผู้ชมก็ใช้วิธีการเนี่ยค่ะ ผูกให้กินหญ้าตามธรรมชาติแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้กินน้ำตามธรรมชาติแบบนี้แหละน้องท่านผู้ชมไม่มีว่าเกี่ยวหญ้าให้กินต่อให้คลอดมาใหม่ๆ ไม่มีเกี่ยวหญ้าหาหญ้าหาอะไรให้กิน แล้วหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าแล้วเป็นโรคเป็นอะไรอย่างเงี้ยทำยังไง มันก็เป็นเรื่องที่น่าแปลกแล้วก็ ไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ คือเราเลี้ยงวัวเราอย่างดีพอเป็นโรคเป็นอะไรเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะก็ รักษาการตามซื้อยาตาม อาการของวัวเลยแต่ที่คอกนี้นะคะ แกใช้วิธีการซื้อยาคนให้วัวกินค่ะท่านผู้ชม นะคะซื้อยาคนให้วัวกินอย่างเช่นถ้าเป็นไข้แกก็กรอกพารากรอกยาทำใจนะคะกรอกยาพารากรอกยาทำใจแล้วก็ถ้าเป็นพวกลำปีอย่างเงี้ยแกก็ซื้อยาเขียวตาใบโพซื้อยาที่เป็นยาสามัญประจำประจำบ้านนะคะของคนนะคะ ให้ให้วัวกินนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่ายังไงเนาะก็คือวัว ก็หายนะคะหายเป็นปกตินะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาอยู่กับ เขาอยู่กับธรรมชาติเขาอยู่กับบริบทที่ต้องทนแดดทนฝนทนหนาวนะคะในสภาพอากาศที่ เรียกได้ว่าอยู่ได้ทุก สภาพแวดล้อมนะคะก็จะทำให้อาจจะทำให้เขามีภูมิต้านทานที่ดีกว่าวัวที่เราให้อยู่กินอย่างอย่างดีเลี้ยงดูอย่างดีอะนะคะแต่ว่าวัวของของน้าเขานะคะเนี่ยค่ะท่านผู้ชมจะเห็นว่าแต่ละตัวก็มีแต่ตัวอ้วนๆตัวสมบูรณ์ทั้งนั้นเลยนะคะอ้วนท้วนสมบูรณ์ นะคะไม่มีค่ะแกไม่เคยถ่ายพยาธิให้วัวไม่เคยฉีดยาบำรุงแล้วก็ ไม่มีให้กินแร่ธาตุไม่มีอาหารเสริมใดๆทั้งสิ้น ก็ที่ท่านตามที่ท่านผู้ชมได้เห็นบริบทเลยนะคะเนี่ยค่ะพื้นที่ที่แกเลี้ยงบริเวณรอบๆด้านหลังโตโยต้าสุรินทร์นะคะเนี่ยค่ะบริเวณพื้นที่ด้านนู้น อาถามว่าแกเลี้ยงแบบปล่อยให้กิน เองตามธรรมชาติไหม อ่าวัว วัวฝูงเนี้ยนะคะจะไม่เคยได้ได้โดนปล่อยเชือกเลย ก็คือจะผูกนะคะผูกให้ ให้อยู่ตามพื้นที่บริเวณต่างๆนะคะแล้วก็แต่ว่าน้าเขาก็จะมาทำการ เอ่อ เปลี่ยนนะคะเปลี่ยนจุดให้วัวได้กินหญ้าได้เพียงพออยู่นะคะแล้วก็มาเอาน้ำให้กินช่วงเที่ยงอย่างนี้นะคะเนี่ยค่ะอย่างตัวเล็กๆอย่างนี้นะคะหลายคอกบางคอกก็อาจจะไม่ได้สนสะพายแต่ว่าที่คอกนี้นะคะต้องสนสะพายเพราะว่าเขาไม่มีคอก แล้วก็ต้องล่ามวัวทุกตัวนะคะต้องล่ามวัวทุกตัวเนี่ยค่ะก็ โดยโดยรวมแล้วประมาณสักเก้าเดือนนะคะแปดเก้าเดือนนะเขาก็จะสนสะพายให้กับวัวแล้วนะคะวัวมีอายุขนาด เจ็ดอ่าเจ็ดแปดเดือนเก้าเดือนอย่างเงี้ยค่ะแกก็ จะ สนสะพายแล้วนะคะเพราะว่า ไม่มีคอกจะปล่อยให้เดินเพ่นพ่านก็เดี๋ยวไป เหยียบย่ำพืชผลเข้าสวนชาวบ้านเขานะคะก็จะเดือดร้อนได้นะคะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมตัวแม่ใหญ่ๆเลยนะคะมีทั้งชาโลเล่มีทั้งบรามันนะคะอ่าอีกฝูงหนึ่งจะอยู่บริเวณด้านหลังโตโยต้าเลยซึ่งไปลึกเข้าไปไม่ได้นะคะอ่ามันจะมีน้ำเยอะค่ะตรงนั้นนะคะก็เอามาให้ผู้ชมได้ชม นะคะก็จะมีประมาณสักยี่สิบกว่าตัวค่ะก็สองวันที่แล้ว แกก็ขายไป สองตัวเจ็ดหมื่นสี่นะคะ แต่วัวแกมีแต่ตัวโตๆนะคะแล้วก็อ้วนนะคะก็ได้ราคา ปีที่วัวพีคสุดๆนะคะราคาสูงสุดๆเลย โอ้นะแกก็ได้เป็น ได้เป็นล้านนะคะแต่ว่าพูดถึงว่าบริบทของการเลี้ยงเนาะท่านผู้ชมเราก็ไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์อะไรนะคะก็ขึ้นอยู่กับความ ความถนัดของเขานะคะแล้วก็เรียกได้ว่า อ่าเป็น เป็นความชอบส่วนส่วนตัวแล้วก็เป็น ความถนัดของเขาในในการเลี้ยงแบบนี้อะนะคะส่วนเราเราเลี้ยงอ่าให้อยู่ดีกินดีนะคะมีที่หลับที่นอนให้อย่างเงี้ยก็ก็เป็น ก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะเราเลี้ยงเขาด้วยความรักด้วยความเอาใจใส่นะคะแต่ว่าวัวแกทุกตัวนะคะท่านผู้ชม วัวคอกไหนเป็นโรคแต่วัวแกไม่ค่อยจะเป็นโรคเลยนะคะไม่ค่อยจะเป็นโรคเลยเนี่ยค่ะไม่ว่าจะมีแมลงเกาะรบกวนอะไรไม่เคยมีฉีดยากันยุง ไม่เคยมีฉีดไล่แมลงรบกวนนะคะไม่มีจุดไฟก่อไฟให้ เนี่ยค่ะอยู่ได้ยังไงก็ไม่รู้นะคะก็เป็น ความทนทานแล้วก็ความ เขาเรียกว่าความ ความแข็งแกร่งของวัวแล้วกันนะคะความแข็งแกร่งต่อสภาพแวดล้อมบริบทที่ เขาอยู่นะคะทนแล้งทนฝนทนหนาวนะคะโดยเฉพาะหน้าฝนอย่างเงี้ยนะคะก็ ในฐานะของเราคนเลี้ยงวัวเนาะท่านผู้ชมก็คือเห็นเราจะขับผ่านเราจะผ่านไปผ่านมาตลอดก็คือเห็นเขาจะตากฝนทั้งวันทั้งคืนถ้าวันไหนฝนตก ทั้งวันทั้งคืนก็จะยืนตากฝนนอนตากฝน ทั้งคืนนะคะแต่ก็แปลกอีกอะค่ะท่านผู้ชม ถ้าวัวเราเจอแบบนั้นทั้งคืนแน่นอนเป็นไข้นะคะเป็นไข้ไอเลยแหละนะคะแต่ว่าวัวแกไม่มีนะคะท่านผู้ชม ไม่มีเลย นะคะเพราะว่าจากที่ รู้จักกับน้าแกแล้วก็เห็นแกเลี้ยงเนี่ย วัวแกไม่เคยมีเจ็บไข้ได้ป่วยถึงขั้นว่าต้องเสียเงินให้หมอมารักษาอะไรเลยนะคะมีแค่ได้เสียแค่ยาพาราละค่ะยาทำใจนะคะยาพารายาทำใจเนี่ยค่ะ อย่างเจ้าตัวนี้ก็ชาโลเล่นะคะก็ถือว่าเลือดสูงนะคะเพราะว่าดูขนดูลักษณะของเขานะคะ แกจะใส่ วัวที่เป็นวัวเนื้อซะส่วนเยอะนะคะก็บรามันจะมีแค่ตัวสองตัวนะคะนอกนั้นก็จะเป็น ชาโลเล่เลยนะคะอาจจะมีเสียงแทรกเข้ามาหน่อยนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าอยู่ใกล้ๆบริเวณรถเกี่ยวนะคะ เนี่ยค่ะท่านผู้ชมดูนะคะวัวที่ ไม่ได้ ไม่ให้หัวอาหารไม่มีรางฟางไม่มีคอกให้อยู่นะคะหากินตามธรรมชาติแล้วก็เป็นวัวที่ผูก เชือกตลอดนะคะผูกเชือกตลอดแต่แค่ว่าเปลี่ยนสลับพื้นที่ให้กินหญ้าแค่นั้นเองนะคะไม่ได้ปล่อยให้เดินตามอัธยาศัยอะไรเลยแต่ว่าวัวอ้วนท้วนสมบูรณ์ลักษณะผิวพรรณอะไรต่างๆก็ สวยนะคะ ไม่รู้ว่า อะไรนะคะแต่ว่าก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไปไหนไม่ได้เนาะท่านผู้ชม อ่าเขาอาจจะไปไหนไม่ได้นะคะเพราะว่าโดนล่ามไว้นะคะก็ต้องจำยอมที่จะกินนะคะพอกินตลอดเวลา อ่ากินตลอดเวลาอยู่กับหญ้าตลอดเวลาก็ทำให้เขากินไม่หยุดแล้วก็ทำให้อ้วนก็เป็นได้นะคะก็นำมาฝากท่านผู้ชมนะคะในส่วนของการเลี้ยงวัวในแต่ละข้อก็เลี้ยงไม่เหมือนกันเนาะท่านผู้ชมก็ไม่ขอวิพากษ์วิจารณ์อะไรนะคะแต่แค่อยากนำบริบทของการเลี้ยงในแต่ละคอกนะคะในแต่ละคอกในแต่ละพื้นที่มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะคะเผื่อจะไปปรับประยุกต์ใช้บางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องไปลงทุนสร้างโรงเรือนที่ แพงที่ดีขนาดนั้นก็ได้นะคะแต่ว่าอย่างน้อยก็มีให้เขาหลบฝนหลบแดดนะคะก็จะทำให้ สุขภาพวัวเราดีด้วยแล้วก็เราคนเลี้ยงก็มีความสุขไปด้วยนะคะแต่ว่าในส่วนของพื้นที่ไหนที่ อาจจะด้วย ลักษณะของอาจจะด้วยลักษณะของอ่าเจ้าของที่เขาไม่ต้องการ ความ ยุ่งยากอะไรนะคะก็แค่แค่ว่าเลี้ยงแล้วก็ผูกให้กินอิ่ม นอนได้มีที่ให้นอนก็แค่นั้นนะคะก็เป็นเป็น เขาเรียกว่าเป็น เป็นความชอบไหมอะคะท่านผู้ชมอันนี้ไม่ทราบเนาะเป็นความชอบไหมหรือว่าอาจจะเป็นจากลักษณะที่เป็นคนที่ไม่ซีเรียสอะไรนะคะก็เลี้ยงตามธรรมชาติเรานะคะ ก็นำมาฝากท่านผู้ชมนะคะ เลี้ยงไม่ง้อหัวอาหารไม่ง้อรางฟางนะคะไม่ง้อ เอ่อ การมีที่หลับที่นอนไม่ไม่ง้อโรงเรือนเลยก็สามารถทำให้วัวอ้วนได้นะคะแล้วก็ ไม่เป็นโรคด้วยนะคะอันนี้คือสำหรับคอกนี้นะท่านผู้ชม สำหรับคอกอื่นไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าวัวคอกนี้ที่ใกล้ชิดที่ได้ใกล้ชิดที่ได้เห็นตลอด นะแกไม่เคยได้เสียเงินจ้างหมอมา หมอจะได้เงินก็ต่อเมื่อ แกผสมเทียมนะคะก็นำมาฝากท่านผู้ชมนะคะในส่วนของการเลี้ยงวัวในแต่ละพื้นที่ในแต่ละบริบทของแต่ละคอกนะคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ